ล่าสุด ปิยบุตรจี้ยุบ สองร้อยห้าสิบ สว ทำได้ทันทีโดยไม่ต้องทำประชามติ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ที่รัฐสภานายปิยบุตรแสงกนกกุล อดีตสสบัญชีรายชื่อ อดีตพรรคอนาคตใหม่ ในฐานะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาหลักเกณฑ์และวิธีการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ สภาผู้แทนราษฎรได้กล่าวถึงกรณีที่กลุ่มนักเรียนนักศึกษาออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมว่า เมื่อสถานการณ์นอกสภาเป็นแบบนี้ คณะกมธ.ควรตอบรับข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษาด้วยการนำข้อเรียกร้องเข้าสู่การพิจารณาของคณะกมธ.เพราะหากไม่มีการพิจารณาอาจส่งผลในแง่ลบต่อคณะกมธ.เอง ซึ่งตนเข้าใจว่าหากมีการเสนอญัตติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในช่วงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะดำเนินการให้เสร็จสิ้นทันก่อนปิดสมัยประชุมสภาในช่วงเดือนกันยายนโดยเฉพาะข้อเรียกร้องให้ยกเลิกสวแล้วทำรัฐธรรมนูญใหม่ตนคิดว่าทำพร้อมกันได้นายปิยบุตรกล่าวอีกว่าสำหรับ การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอาจแบ่งออกเป็นสามฉบับได้แก่ หนึ่ง ร่างรัฐธรรมนูญ แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เกี่ยวกับการประกาศรับรองคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.สอง ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมยกเลิกมาตรา สองร้อยหกสิบเก้า สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และ สองร้อยเจ็ดสิบสอง ว่าด้วยสว สองร้อยห้าสิบ คน หากยกเลิกโดยกลับไปใช้การสรรหาสวตามกระบวนการปกครองของรัฐธรรมนูญ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็จะทำให้อำนาจของสวตามบทเฉพาะกาลหมดไป และ สาม ร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมเพื่อปรับวิธีการแก้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้ง่ายขึ้น นั่นคือการใช้เสียงกึ่งหนึ่งของที่ประชุมรัฐสภาและกำหนดบทบัญญัติว่าโดยการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่คือ ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรโดยร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมสองฉบับแรกทำได้ทันทีโดยไม่ต้องทำประชามติเพราะอยู่ในบทเฉพาะกาลโดยเมื่อสวสองร้อยห้าสิบคนหายไปการเมืองก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ นายปิยบุตรกล่าวอีกว่าต้องยอมรับว่าการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีปัญหาจริง และบทบัญญัติที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราก็ทำตามรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา การทำประชามติจึงไม่น่ามีข้ออ้างใดๆ ซึ่งทำได้ทันทีหากเสร็จสิ้นภายในเดือนกันยายนก็ยุบสภาได้เลย วันนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีสวสองร้อยห้าสิบคน เพราะหากยังอยู่ก็จะเป็นหนามทิ่มแทงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ และทิ่มแทงรัฐบาลเอง วันนี้หากสวออกมาขวางไม่ให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ของตัวเอง สวทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนก็ควรต้องพึงพิจารณาตัวเอง หลายคนที่มีความรู้ความสามารถก็สามารถกลับมาเป็นสวได้โดยไปสมัครด้วยวิธีปกติ ทั้งนี้ตนได้เขียนร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกที่เข้ามาเป็นสสแต่วันนี้ตนไม่ได้เป็นสสแล้ว หากสสคนใดสนใจ ก็เอาไปขับเคลื่อนได้เลย เราต้องดับไฟในวันนี้ด้วยการแสดงท่าทีตอบรับข้อเรียกร้องของนิสิตนักศึกษา ไม่ใช่มาบอกว่าใครอยู่เบื้องหลัง แต่ต้องแก้รัฐธรรมนูญให้เห็นว่าสภามีความพยายามที่จะขับเคลื่อน เพราะหากให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอแก้ไขกระบวนการ จะเกิดความล่าช้าอย่างแน่นอน ชัชชาติเมินหญิงหน่อยโร่ล็อบบี้ธนาธรฝ่ายค้านขอลงผู้ว่ากทม เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมรายงานข่าวจากพรรคเพื่อไทยแจ้งว่าช่วงที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยได้เดินสายเพื่อพูดคุยกับผู้ใหญ่และพรรคร่วมฝ่ายค้านว่าตนเองสนใจลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมพร้อมกับชักชวนผู้ใหญ่ในพรรคหลายท่านมาร่วมเขียนนโยบายในการสู้ศึกเลือกตั้งด้วย โดยมีเหตุผลว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคใหญ่จะไม่มีคนลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคไม่ได้และสก.ที่จะมีการเลือกตั้งต่อจากการเลือกตั้งผู้ว่ากทมนั้นต้องอาศัยกระแสของผู้สมัครผู้ว่ากทมช่วยดันด้วยซึ่งคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกก็ไม่ได้ท้วงติงแต่อย่างใดอย่างไรก็ตามช่วงที่ผ่านมาคุณหญิงสุดารัตน์ได้พยายามติดต่อขอพูดคุยกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอยู่บ่อยครั้งเพื่อคุยกันถึงแนวทางในการสู้ศึกเลือกตั้งร่วมกันโดยเมื่อสัปดาห์ก่อนคุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้เข้ามาพูดคุยกับนายธนาธรที่สภาเพื่อขอให้ทางพรรคร่วมของฝ่ายค้านร่วมกันสนับสนุนตนเองในการลงสมัครผู้ว่ากทมในครั้งนี้แต่ นายธนาธรไม่รับหลักการโดยระบุว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องไปขอความเห็นจากสมาชิกพรรคก่อน รายงานข่าวแจ้งอีกว่าทางด้านนายชัชชาติสิทธิพันธ์ที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่าจะลงสมัครชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมในนามอิสระนั้นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการนัดคุย กับที่ปรึกษากับทีมงานและทีมที่ปรึกษาถึงกรณีดังกล่าวด้วยว่าควรเดินหน้าต่ออย่างไร เพราะก่อนหน้านี้นายชัชชาติเคยระบุว่าหากคุณหญิงสุดารัตน์จะลงสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทมจริงตัวเองก็คงจะถอยเพราะสู้กันไปก็มีแต่แพ้เนื่องจากคะแนนมาจากฐานเสียงเดียวกันแต่นายชัชชาติยังคงลงทำพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะถอยให้แต่อย่างใดทั้งนี้การลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากทมของคุณหญิงสุดารัตน์มีหลายเงื่อนไขที่ต้องพิจารณาทั้งเรื่องคะแนนที่จะตัดกันระหว่างผู้สมัครของพรรคก้าวไกลหรือคณะก้าวหน้าที่มีกระแสข่าวว่าวางตัวบุคคลไว้แล้วเงื่อนไขของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่คุณหญิงสุดารัตน์ยังไม่อาจพูดคุยทำความเข้าใจได้รวมไปถึงการลงสมัครชนกันระหว่างตัวของคุณหญิงสุดารัตน์กับนายชัชชาติด้วยทำให้ระดับแกนนำพรรคเพื่อไทยประเมินว่าถ้าคุณหญิงสุดารัตน์ ทลายเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เชื่อว่าคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ลงสมัครผู้ว่ากทมคือถ้าลงแล้วแพ้หรือถ้าลงแล้วมีโอกาสแพ้มากกว่าชนะคุณหญิงสุดารัตน์จะไม่ลง ธนาธรมองภาคเกษตรไทยยังมีอนาคตจากการปรับตัวของชาวนาจากรุ่นสู่รุ่น นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้าได้โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อ ภาคการเกษตรไทยยังมีอนาคต การปรับตัวของจาก ชาวนาจากรุ่นสู่รุ่น โดยระบุว่าเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาผมเดินทางไปทำงานเรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นของคณะก้าวหน้าที่จังหวัดพิษณุโลก และได้มีโอกาสพูดคุย พบกับคุณตี คุณตีมาจากครอบครัวชาวนาจังหวัดพิษณุโลก เขาอายุ สามสิบ กว่าปี เข้ากรุงเทพมาเรียนต่อและหางานทำ เหมือนกับคนหนุ่มสาวอีกหลายล้านคน และเมื่อเรียนจบ ตีก็เริ่มทำงานเป็นบุรุษพยาบาลในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หลังจากทำงานในกรุงเทพไปสักพัก เขาเริ่มคิดถึงชีวิตบั้นปลาย เขาเห็นว่าไม่ช้าก็เร็ว คงต้องกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านอยู่ดี ถ้ากลับไปตอนแก่ คงจะเรียนรู้การทำนาไม่ไหว สู้กลับบ้านตั้งแต่ตอนนี้ และเริ่มเรียนรู้การทำการเกษตรจะดีกว่า ตีเสียเวลาสองปีแรกไปกับการทำนาตามแบบฉบับดั้งเดิมที่พ่อและแม่ของเขาทำมา ครอบครัวของเขาไม่มีที่ดินของตนเอง พ่อแม่ของเขาเช่าที่ทำนาอยู่ เจ็ดสิบ ไร่ ผลผลิตขายโรงสีทั้งหมด หลังผ่านไปสองปีตีเริ่มคิดรูปแบบการผลิตและแปรรูปใหม่ โดยผสมผสานระหว่างการทำนาแบบเดิมและการแปรรูปสินค้าของตนเอง ปัจจุบันนาข้าวครึ่งหนึ่งของเขาปลูกข้าวขาวเหมือนเดิม ถึงแม้กำไรไม่มาก แต่ได้เป็นเงินสดมาใช้หมุนเวียนและลงทุนในครอบครัว โดยส่วนนาข้าวอีกครึ่งหนึ่งของเขาปลูกข้าวสีและข้าวพันธุ์พิเศษ เช่น ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวทับทิมชุมแพ ซึ่งมีสารอาหารและคุณลักษณะต่างจากข้าวกอขออาทิ มีน้ำตาลน้อยกว่า หรือมีแคลเซียมสูงกว่าเป็นต้น ผลผลิตส่วนนี้เขานำมาแปรรูปขายและบรรจุเป็นข้าวที่มีตราผลิตภัณฑ์ของตนเอง อีกส่วนนำมาทำเป็นข้าวกล้องกรอบผสมรสชาติ บรรจุเป็นขวดขายในรูปแบบขนมขบเคี้ยวทานเล่น ผลผลิตในตราสินค้าตนเอง หมุนเงินได้ช้ากว่า แต่มีกำไรเพิ่มสูงเยอะกว่ามาก ข้าวที่แปรรูปเป็นข้าวกล้องในชื่อ ข้าวกล้องกรอบวิรัชไรซ์ กล่องละ สามสิบห้า บาท ตกราคาขายต่อกิโลกรัม ห้าร้อยสี่สิบ บาท หรือมูลค่าเพิ่มขึ้น สี่สิบห้า เท่า ทดอัตราสีข้าวเปลือกแล้ว ผมได้ลองชิมข้าวกล้องของตี๋และบอกได้ว่าถูกปากและรสชาติไม่แพ้ขนมขบเคี้ยวของบริษัทระดับโลก เขายังร่วมงานกับเพื่อนในจังหวัดเดียวกัน ลงทุนในเครื่องสีข้าวคุณภาพดี มือสองจากญี่ปุ่น รถหวดข้าวจากญี่ปุ่น และเครื่องขัดข้าวจากจีน ผมถามว่าเขาทำไมใช้เทคโนโลยีเยอะ เขาบอกว่าถ้าใช้แรงงานน้อยลง เขาจะมีเวลาทำการตลาดให้กับสินค้าตนเองมากขึ้น เขาเปลี่ยนรูปแบบแปลงเกษตรของครอบครัวมาได้ ห้า ปี รายได้ของครอบครัวต่อปีเพิ่มขึ้นจากเดิมปีละแสนกว่าบาท เป็น ห้าแสน บาทต่อปี เขาตั้งเป้าค่อยๆ พัฒนาแปลงข้าวของเขา พัฒนาพันธุ์ ดูแลคุณภาพข้าวอย่างเอาใจใส่ ทำเหมืองแปรรูปที่ได้มาตรฐานเพื่อส่งออก และพัฒนาความรับรู้ในชื่อตราสินค้าของเขาอย่างค่อยเป็นค่อยไปการเกษตรไทยยังมีอนาคต ตี๋และเพื่อนของเขาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ภาคการเกษตรมีการจ้างงานร้อยละ สามสิบ ของกำลังแรงงานแต่สร้างผลผลิตเพียงร้อยละเจ็ดของผลผลิตทั้งประเทศเกษตรกรไทยมีอายุเฉลี่ยเกือบ หกสิบ ปี ภาคการเกษตรสร้างมูลค่าให้ประเทศลดลงเรื่อยๆ ความสำเร็จนี้คือตัวอย่างหนึ่งของการปรับตัวในภาคการเกษตร จากรุ่นถึงรุ่นด้วยการนำเทคโนโลยีการเกษตรใหม่ๆมาใช้ การลงทุนในการสร้างตราสินค้า การใช้โซเชียลมีเดียในการสร้างตลาดเป็นต้น การเดินทางของผมพาผมไปรู้จักคนมากหน้าหลายตาที่มีความรู้ความสามารถสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเรียนรู้และเข้าใจโลกและเข้าใจวิถีชีวิตของผู้คนมากขึ้นเสมอ ผมหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจให้เกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังเสาะหาช่องทางในการสร้างรูปแบบของการเกษตรเฉพาะของตนเองที่สร้างจากฐานความรู้และทรัพยากรที่มีอยู่ในพื้นที่ของตน